ตอนนี้เรามาดูนี่ดีกว่าครับกับงาน Jurassic Expo นะครับโอ้โหมาดูไดโนเสาร์กันดีกว่าครับ
อือหือ
ข่าวเดียวใจน้องๆหนูๆอีกแล้วแหละครับสำหรับงาน Major Cineplex Presents Jurassic Expo ครับครั้งแรกใจกลางกรุงเทพที่ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนครับก็โดยมีคุณนิธิพัฒนภักดี รองเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อโฆษณาบริษัท Major Cineplex จำกัดมหาชนครับร่วมกับคุณธีรศักดิ์นะครับอรุณเริ่มวัฒนะผู้อำนวยการกลุ่มด้านการสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณาบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับและพันธมิตรต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสองนักแสดงจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักไม่ว่าจะเป็นอาโปนะครับรวมถึงสเปคพิสิทธิ์พงศ์นะครับมาร่วมสร้างสีสันในงานนี้เพื่อมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับผู้มาร่วมงานได้สัมผัสและตื่นตะลึงไปกับไดโนเสาร์ระดับ big size จากลายแทงดึกดำบรรพ์ลึกลับซึ่งก็มีทั้งหมดสี่โซนด้วยกันครับ
โซนที่หนึ่ง Jurassic Kids Zone นะคะ เป็นบทเรียนเริ่มแรกในการท่องโลกไดโนเสาร์ล้านปีค่ะ จำลองสถานพยาบาลไข่ไดโนเสาร์ แล้วก็มีกิจกรรม สอง อย่างนั่นก็คือ กิจกรรมขุดไข่ไดโนเสาร์ไฮเทค และกิจกรรมฐานกรอฟอสซิล หนึ่งร้อย ล้านปีค่ะ ต่อมานะคะโซนที่ สอง Jurassic Innovation Center ค่ะ เป็นบทเริ่มต้นของเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ แล้วก็คือ Space สุดล้ำระดับ Advanced ที่แห่งนี้ถูกจำลองเป็นห้องแลบปฏิบัติการสำหรับภารกิจฟื้นชีพไดโนเสาร์ ส่วนโซนที่ สาม Jurassic Cave Zone นะคะ เป็นโซนลึกลับสลับซับซ้อนอยู่ใจกลางภูเขาไฟ เล่าสมมติฐานนะคะทำไมเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ถึงสูญไปจากโลกนี้ค่ะ ผ่านเทคนิค โฟร์ ดี นะคะ ส่วนโซนที่ สี่ Jurassic Forest Zone ก็เป็นลายแทงดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นการจำลองป่าดึกดำบรรพ์และสัตว์ที่มีวิวัฒนาการจากโลกล้านปี ทั้งยังมีสนามเด็กเล่นและกิจกรรมเดินผ่านเชือก ด้วยความระทึกปนสนุกสนานค่ะ
วันนี้ก็ True นะที่เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์นะครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมในการที่จะนำเอา งาน Exhibition ดีๆนะครับ Jurassic Expo นะครับมาให้กับคนไทยแล้วก็น้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับได้มีโอกาสมาเรียนรู้มาสนุกนะครับซึ่งงาน Expo เนี่ยจะมี ที่ลานพาร์คพารากอนนะครับสยามพารากอนสี่วันนะครับสำหรับ ลูกค้า True ของเรานะครับว่าจะเป็นบัตร Black Card หรือลูกค้า True เอส เพียงแค่โชว์ว่าคุณเป็นลูกค้าของเรานะครับคุณจะได้มีโอกาสที่จะไม่ต้องรอคิวนะครับเข้า fast lane ไปที่โซนที่เป็นของ True Visions นะครับเรียกว่าเป็น Jurassic Curve นะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็น โฟร์ ดี นะครับซึ่งเข้าไปในห้องนี้นะครับก็จะจำลองบรรยากาศนะครับเหมือนกับเราอยู่ใน ยุคไดโนเสาร์เลยครับยุคที่เป็นยุค Jurassic Park เราจะได้เห็นว่า ในยุคนั้นนะทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์นะครับซึ่งก็ สนุกนะครับได้ความรู้ด้วย
โลกของสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับจะเป็นอย่างไรสัมผัสกันได้พร้อมๆกันเลยนะครับที่ลานพาร์คพารากอนตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ